สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องเช่นเคยนะคะ เซียนส่องมีแนวทางดีดีเด็ดเด็ดคุณพ่อคุณแม่ <laughs> มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วนะคะ จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องนำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะคะ เวลาเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆเอามานำเสนอ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้บ่พลาดกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยก็ว่าได้นะคะ กะเป็นแนวทางนะคะของเจ้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ เจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะคะ สั่งมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นชุดเต็มก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ 8 หางเหมือนเดิมนะคะ เป็นชุดเต็มก่อนคือเก่านะคะ 8 หางนี่ก็คือเป็น 8 หางที่เจ้ใหญ่เนาะ เพิ่นได้ลงทุนไว้ตั้งแต่ต่องวดนะคะ กะได้ปล่อยออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองเบิงลองพิจารณาเบิงนะคะ หากมีคนมักนำคือเก่านะคะ แล้วก็ใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆงวด ใกล้ๆเลขออกนะคะ ก็คือจะมีโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง มาฟันมาเน้นให้นะคะ ว่าเพิ่นจะเน้นโตใดเป็นพิเศษ ก็คือเพิ่นจะลงทุนหนักในโตใด แล้วก็เลข 3 โตนี่จะเป็นโตใดนะคะ อันนั้นเฮาค่อยติดตามตอนต่อไปเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้นะคะมาติดตาม 8 หางก่อนนะคะ ชุดเต็ม 8 หางที่เจ้ใหญ่ลงทุนก่อนนะคะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เซียนส่องกะได้เอาลงกลุ่มไปแล้วล่ะนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ชุดเต็มก็เลยได้เอามาลงให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะคะ ได้เบิ่งกันในคลิปนี้เนาะ เจ้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดกลุ่มก็จริงนะคะ มีกลุ่มก็จริง ลงในกลุ่มเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ เอามาลงทางช่องนำแน่นะคะ เพราะว่าก็เข้าใจว่ามี FC หลายกลุ่มเนาะ FC หลายท่านที่เล่นไลน์บ่เป็นแน่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายเนาะที่อายุหลายแล้วนะคะ เฮ็ดไลน์บ่เป็นนะคะ คือติดตามแต่ทางช่อง YouTube นะคะ กะอย่าลืมเอามานำเสนอให้เพิ่นเบิ่งนำแน่เด้อ ว่าซั่น หาเป็นจั่งบุญ หาสมพงษ์กันนะคะ หาเพิ่นมักแนวทางนำนะคะ แล้วกะบังเอิญนะคะ แนวทางในงวดนี้มันเข้านะคะ เพิ่นก็จะได้โชคได้ลาภเด้อ ว่าซั่นเด้ อันนี้เจ้ใหญ่เพิ่นฝากมาเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เว้าถึงแนวทางนะคะ ตัวเลขของเจ้ใหญ่กะ งวดที่ผ่านมากะต้องยอมรับนะคะว่าหลุดไป คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องกะบ่อยากจะเว้าดอกว่ามันหลุดหรือบ่หลุดอิหยังจั่งใดนะคะ แต่ว่ากะต้องยอมรับความจริงเนาะ ว่า บอกให้ FC ที่เขามาติดตามใหม่นะคะ ได้เบิ่งได้ฟังเป็นสถิติเนาะ ว่างวดที่ผ่านมานะคะ ของเจ้ใหญ่หลุดไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ จั่งใดกะจอบๆ ซ่อมๆ เบิ่งก่อนก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เป็นตาคือเป็นตาตามก็ค่อยตามนะคะ มักถืกใจก็ค่อยตามเพิ่นนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่า โอ้ บ่ทรงคือนะคะ เฮาก็จอบเบิ่งก่อนก็ได้คือกันนะคะ งวดหน้านะคะ เพิ่นก็เอามาแบ่งปันคือเก่าหั่นละ ยกเว้นว่าสิถืกฮ้ายหลายเกินไป คือจั่งที่เซียนส่องเคยว่าล่ะ คุณพ่อคุณแม่ บางคนนั่นน่ะ จักแม่นอิจฉาหรือแม่นหยังบุ เว้าแล้วก็สิจ่มอีกจักหน่อยก่อนนะคะ จ่มก่อนจักบาทนะคะ อย่าว่าจ่มเถาะ ถือว่าพูดคุยกันนะคะ เตือนกันแน่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เซียนส่องก็อยากเตือนแน่นะคะ สำหรับผู้ใดที่คิดจะคอมเมนต์นะคะ นี่คลิปนี้สำคัญเลยล่ะนะคะ เจ้ใหญ่นะคะ คิดจะคอมเมนต์ที่บ่ดี บ่ให้กำลังใจกันนะคะ บ่ให้กำลังใจเซียนส่อง บ่ให้กำลังใจเพื่อนๆ ในช่องนะคะ บ่ต้องคอมเมนต์ดีกว่า เก็บไว้นะคะ เก็บแฮงพิมพ์นะ เก็บไว้ซะ เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาแล้วจั่งซี้ เซียนส่องบ่อยากให้เพื่อนๆ นะคะ บ่อยากให้สมาชิกนะคะ บ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เพิ่นหวังดีเนาะ เขามาเห็นคอมเมนต์ที่บ่ดีนะคะ เซียนส่องบ่อยากให้เพิ่นมองคุณนั่นนะ คุณที่จะคอมเมนต์มาหั่นนะ บ่อยากให้เพิ่นมองคุณบ่ดีนะคะ ก็ซอฟต์ๆ หน่อยเนาะ เวลาจะคอมเมนต์อิหยังก็ได้นะคะ เพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปันแบบฟรีๆ ถือว่าฟรีเลยล่ะนะคะ บ่มีอิหยังตอบแทนนะคะ ค่ะ เห็นอกเห็นใจเพิ่นแน่นะคะ บ่แม่นว่าอยากจะพิมพ์หยัง อยากจะว่าหยังให้เพิ่นกะว่ามานะคะ เพิ่นคือเว้าง่ายๆ เพิ่นมีแนวทางดีๆ นะคะ เพิ่นกะอยากแบ่งปันเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ แนวทางตัวเลขของเพิ่นมันเข้านะคะ เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน หาเป็นจั่งบุญเป็นจั่งวานะคะ หามันเข้าอีกนะคะ FC ที่มาเห็นมาเบิ่งนะคะ ไปตามก็จะได้โชคได้ลาภนำนะคะ เพิ่นก็บ่ฮู้นะคะ ว่าเลขเพิ่นจะมาสิถืกบ่นะคะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ มีอยู่สองทางแค่นั้น มีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือเลขเพิ่นเข้ากับบ่เข้า มีอยู่สองอันแค่นี้ บ่มีไผฮู้ได้นะคะ ว่าเลขจะออกแท้บ่แท้ โตใดสิมาแน่นอนนะคะ เซียนส่องก็เลยอยากให้ผู้ที่บ่ค่อยหวังดีเนาะ อยากจะฮ้ายเพิ่นนี่คือ อย่าดีกว่า อย่าคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ แล้วก็พูดอะไรให้มันแบบว่าซอฟต์หน่อยนะคะ ให้คนอื่นนะคะ ที่เขามาเห็นคอมเมนต์ของเฮานี่ สบายใจแน่ ลำพังตัวเลข ลำพังซื้อเลขก็ยากแล้ว อย่ามาตัดกำลังใจกันเถาะเนาะ อันนี้ก็ขอฝากไว้แน่นะคะ เอา พอเซานะ <laughs> ฝากซื่อๆ ดอก ฝากเพิ่นซื่อๆ นะคะ เฮามาเบิ่งแนวทางกันดีกว่า วนกลับมานะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ คือจั่งที่แจ้งไว้หั่นละนะคะ เป็นแนวทางชุดเต็มนะคะ ของเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะคะ แปดหางนี่นะคะ ที่เจ้ใหญ่เพิ่นลงทุนไปแล้วนะคะ นี่ สวยงามบ่คุณพ่อคุณแม่ งามอยู่ดีเซียนส่องว่า ในงวดนี้เด้ 15 18 19 10 57 23 25 90 ว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ แปดหางอันตรายนะคะ ลองเบิง ลองพิจารณาเบิงนะคะ ทางงวดนี้นะคะ บ่มั่นใจ บ่มัก บ่งามกะจอบซ่อมเก็บเป็นสถิติ คุณพ่อคุณแม่ จอบเบิ่งก่อนก็ได้ว่าเพิ่นสิเข้าอีกบ่งวดนี้ ถ้าเข้าอีกงวดหน้าเฮาค่อยตามก็ได้นะคะ เลขเพิ่นก็หมุนทุกๆ ครึ่งเดือนพุ้นดอก เดือนหนึ่งอะ ออกสองเทื่อพุ้นน่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ได้ มีเวลาให้เฮาอยู่นะคะ จอบๆ ซ่อมๆ เบิ่งก่อนก็ได้นะคะ บ่เป็นตาคือก็บ่ตามละเนาะ เป็นตาคือ ถืกใจ ถืกอกถืกใจ ถืกโตเจ้าของมักก็ค่อยตามเข้าไป เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่านี่คือแนวทางเท่านั้นนะคะ เจ้ใหญ่เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขจะออกโตใดแท้นะคะ การนี้ก็คือเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ที่เพิ่นลงทุน เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันซื่อๆ เด้อ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ในงวดนี้นะคะ แต่เซียนส่องนะคะ ส่วนโตเนาะ ส่วนโตของเซียนส่องเองนะคะ เซียนส่องคิดว่าเลขชุดนี้เพิ่นจะเข้านะคะ มันมีโตที่เจ้าของมักหั่นละ ความหมายก็เลยเว้าเข้าข้างเจ้าของซั่นนี่ คุณพ่อคุณแม่ มีอยู่นี่ ในนี่เนี่ยประมาณสามโตนะคะ สามหาง สิเผยบ่นอ สิมีไผอยากฟังบ่ว่าเซียนส่องสิมักตัวใด ถ้าบ่มีไผคอมเมนต์มาบอก เซียนส่องบ่บอกหั้นนะ <laughs> แล้วแต่เธอแล้วว่าซั่น เอฟซีว่า เอ้ย คอมเมนต์ให้คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกก่อนว่า มักตัวใดล่ะลูก เซียนส่องมักตัวใดนี่ ในแปดหางนี่มักตัวใดบอกแม่แน่ คอมเมนต์หลายๆ เด้อคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องสิมาตอบในคลิปหน้าดอก แต่ว่าถ้าบ่มีคอมเมนต์ก็สิบ่ตอบแล้วเด้ เว้าปานนี้แล้วบ่มีไผคอมเมนต์นี่จักสิว่าจั่งใดนะคะ เอาลงก่อนเด้อบาดนี้ปวดแขนแล้วนะคะ เอา เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ใดมักโตใดนะคะ คู่ใดกะเสี่ยงฝันแม่นๆ ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ เสี่ยงให้หาเห็นได้ล่ะ เสี่ยงไว้ใต้หมอนนั่นล่ะ ถ้าฝันดีกะมาคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่เนาะ เซียนส่องก็จอบอ่านคอมเมนต์อยู่เด้ ว่าคุณพ่อคุณแม่จะมักโตใดเนาะ สิมักคือกันกับเซียนส่องบ่นะคะ กะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ บางเทื่อคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาจั่งซี้ เซียนส่องอ่านแล้ว แต่ว่าอาจจะบ่ได้ตอบในนั้นนะคะ อาจจะเอามาเว้า เอามาตอบในคลิปอื่นๆ นะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ตอบกับทุกคนไม่ได้นะคะ เพราะว่าบ่ว่าง คุณพ่อคุณแม่ ได้แต่อ่าน อ่านแล้วก็เก็บไว้ ถ้าเอามาเว้าในคลิป เอามา คือบางทีเวลาที่เซียนส่องจะอธิบายเนาะ มันกะหลายอะนะ ส่วนสิไปพิมพ์ อุ้ย เป็นหน้ากระดาษหนึ่งกะจักสิว่าจั่งใดนะคะ กะถ้าเอามาคุยกันในคลิปเอาเนาะ อาจจะอยู่ในคลิปใดคลิปหนึ่งนี่ละ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าพลาดนะ คลิปใดที่เซียนส่องลงไปก็เข้ามาเบิ่งแน่นะคะ บางเทื่อมันอาจจะมีทีเด็ดอยู่ในนั้นก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ หลอกล่อดีแท้ดีนางอันนี้ว่าซั่น บ่ได้หลอกล่อนะคะ จั่งซี้แล้ว จั่งมาอยู่ในคลิปแนวทางของเจ้ใหญ่นี่เห็นบ่ มันก็มีโตที่เซียนส่องมักอยู่นะคะ แล้วก็มีโตที่ทรงคืออีหยังจั่งซี้นะคะ กะสิได้มาเว้ากันพูดคุยกันในคลิปเนาะ เชื่อว่า FC หลายท่านหลายคนนะคะ เกิน 90% แน่นอนนะคะ คงจะอยากได้ยินเสียงเซียนส่องนะคะ อยากได้ดูหน้าเซียนส่องมากกว่าตัวหนังสือใช่ไหมคะ <laughs> เข้าข้างเจ้าของนะคะ เนาะ กะสิมีอยากเบิ่งล่ะเนาะ ถ้าบ่อยากเบิ่งก็คือสิบ่ตามเห็นเซียนส่องหาเอาคลิปนั้นคลิปนี้มาลงดอกเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันล่ะเนาะ บ่มักก็บ่ตามล่ะเนาะ บ่อยากเบิ่งก็บ่เบิ่ง บ่แม่น บ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่งนะคะ เฮาต้องเว้าคำนี้นะคะ บ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่งนะคะ <laughs> อยากเบิ่งก็แฮงต้องเบิ่งคักนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ มีแค่ทางเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ FC แฟนช่องเลือกได้นะคะ ก็คือเบิ่งคลิปเซียนส่องเท่านั้น <laughs> จะชอบไม่ชอบก็ต้องดูนะคะ อ้าว เว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆดอก พ่อคุณแม่บ่อยากให้เครียดเนาะ คือสิเครียดเก่าๆก็บ่รู้คือกันนะคะ วันนี้นะคะก็ยังไม่หมดแนวทางดีๆนะคะ ฝากติดตามไว้นำนะคะ คลิปถัดไปเซียนส่องก็มีทีเด็ดมาฝากอีกคือเก่าเนาะ เลขมีที่มาล่างอย่างเดียวหั่นนะ คุณพ่อคุณแม่ เจ็ดหางแตกค่ะ จำได้บ่ FC มาคอมเมนต์ถามกันอยู่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเซียนส่องจะเฮ็ดลงให้นะคะ ฝากติดตามด้วยคลิปถัดไปนะคะ เอาคลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ